สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ใกล้จะพาเขาในเมืองจ้าไปส่งลูกชายพร้อมลูกชายอยู่สองมื้อได้เวลาไปทำงานแล้ว กำลังลงเขาจ้ะพี่น้องใกล้สิไปเอาปูน้ำเพราะว่ามื้อนี้ใกล้สั่งปูอากาศดีดีพี่น้อง อากาศบนเขา ใกล้อยู่บนเขา ใกล้สิไปเอาปูสั่งปูไว้ยี่สิบตัว แต่จะไปเอาปู ปูขนมปัง ปูขนมปังอยู่ประเทศนอร์เวย์หลายๆเดี๋ยวจะไปตกเอาพี่น้องมึงสถานีรถเออบ่แม่นสถานี <laughs> อุโมงค์รถไฟ ลงเขาแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเป็นไปโรงเรียนน้องพอลิน่าเลี้ยวขวาก็จะไปทางเข้าเมืองนะจ๊ะ อืม บรรยากาศดีมาก ดอกเอ่อ ฟันสิงโตแม่พี่น้องดอกเหลืองๆน่ะกำลังขึ้นงามงามจังน้อยเหลืองเหลือง เหลืองเต็มไปหมดเลยเด้จ้ะอยู่นี่ดอกเขาเอิ้นหยังเกาะต้น อ่าอยู่นี่เขาเอิ้นเลอวทันเนาะ เลอวทันเป็นต้น ดอกอ่าฟันสิงโตแต่เขาเอิ้นนะ บางคนเพิ่นก็กินกันเพิ่นก็เอาใบมันมา มากินเป็นไอ้ แกงคือแกงขี้เหล็กแหมพี่น้องไก่ก็กินอยู่ตะกี้ไก่ก็กินสองเที่ยสามเที่ยของไก่มันก็อยู่สนามหญ้า <laughs> อยากอยากก็ลงมาเก็บเอาอยู่สนามหญ้าโลดจั่งซี้นะ ดอกสีเหลือง ตายหลาย ชอบบรรยากาศอยู่ตามภูเขา บรรยากาศดีมากวันนี้สิบหกองศา อ่ะแหล่งปลาแซลมอนด้วยเนี่ยพี่น้องปลาแซลมอนทั้งนั้นด้วยเนี่ยจ้ะ เวลานั้นนักท่องเที่ยวมาตกกัน โอ้ย รอโอกาสนี้ รออากาศดีๆแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว ก็สิสั่นๆแน่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าแกบ่ได้เอาขากล้องมา ก็จะประมาณสามสิบนาทีนะจ๊ะขับเข้าในเมือง ก็สิไปซื้อของพร้อมแล้วก็ไปส่งลูกชายพร้อม พรุ่งนี้ลูกชายทำงานเก้าโมงเช้า ท้องฟ้าแจ่มใส พาชมไปเรื่อยๆเพลินๆจ้ะทุกคน เวลาหิมะอันเวลาหิมะหายน่ะเห็นบ่พี่น้องเขียวเร็วเร็วเลยหญ้า อ่าดอกเหลืองๆนี่ดอกอ่าเลอวทันจะดอกฟันสิงโตเด้ งามงาม เป็นทุ่งเลอวทันเป็นทุ่งเอ่อดอกฟันสิงโตนั่นแหละที่เขา อันเอามากินกันเขาว่ามันแก้ได้หลายโรคหยังซั้นน่ะอ่า บางคนเพิ่นก็เอาใบมาแกงกินเป็นอั่นแทน ไอ้แกงขี้เหล็ก พุ่นน่ะเหลืองอุ้ยหุยเต็มอยู่ แกงกินแทนนั่นแกงขี้เหล็กแหมพี่น้องใบขี้เหล็กแหมขมอำลำดีดีแซ่บ อ่าแกงแซ่บแซ่บจ้ะ ดอกมันเขาก็มาเฮ็ดชา มาทำชา เอามาตากตากไว้แห้งๆแล้วก็ไปเวลาเราชงชาเราก็ไปเฮ็ดเป็นชาจั่งซี้พี่น้อง ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยพี่น้องเขาเมืองมาก็จะเป็น ทะเล เริ่มเป็นทะเล งามงาม เขามาหาตกปูตกปลากัน ชมบรรยากาศข้างทาง ฟังทางหน้าพุ่นล่ะพี่น้อง จะเป็นเอ่อบ้านเพื่อนไกลนะ ถึงแล้ว สามสิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> เขามาไปล่ะ นัดกันอยู่นี่เด้นี่ ตะกี้อยู่นี่อั่นจะเป็นร้านขายดอกไม้เก่าเด้อพี่น้องมันเจ๊ง ใกล้มาถึงก่อนเขายังมาบ่ทันได้ถึงพี่น้อง อีกสิบนาที เอิ้งถังแดงๆน่ะถังเขาบริจาคอันเสื้อผ้ารองเท้าอิหยังอันไปให้พวกที่คนที่เขาบ่มีหรือพวกแอฟริกาเด้อจ้ะ ของลูกไก่นี่ประมาณ <laughs> ปีละสองถุงดำ <laughs> ทั้งรองเท้าเสื้อกันนุ่งเสื้อเสื้อกันหนาวรองเท้าอิหยังซั้นน่ะใหม่ๆที่ลูกเราใส่แล้ว ที่เป็นของสามารถเป็นของมือสองได้ก็ใส่มาถุงมาบริจาค อยู่นี่แหละ ของน้องปรินาเนี่ยทุกปีเพราะว่าเด็กน้อยเราซื้อเนาะมันก็ใหญ่ทุกปี ใหญ่ไว รองเท้าเสื้อผ้าเนี่ยต้องซื้อปีต่อปีแล้วก็เสื้อผ้า อ่า summer แล้วก็เสื้อผ้าหน้าหนาว
Det stadig vekk, eller?
Ja, ja.
Ja.
Det er det.
Kan jeg filme?
Ja, ja, selvfølgelig.
Det kan jeg se. Ui. Veldig mye.
Ja, det må ikke opp på land i dag.
Ui, ui, ui.
Det bare kom ikke
Nei, jeg kom ut av tellinga, ja.
tellinga.
ผู้บ่าวล้อหล่อ
Ti hver, er det greit?
Ja.
Sånn det var. Ti.
อืมได้แล้วจ้า ปูขนมปังยี่สิบตัวพี่น้อง สดๆเลย อย่าหนีบมือฉันนะจ๊ะ <laughs> เผลอบ่ได้เด้เนี่ยพี่น้องเอ้ยไตงมงม แล้วไก่ก็สิพาน้องปูกลับบ้านจ้ะพี่น้องยี่สิบตัวสั่งไว้ยี่สิบตัวหลายหลายเพิ่นเอาขึ้นจากเรือใหม่ๆเลยเด้จ้ะเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่สิรุ่น สิบแปดสิบเก้านี่ล่ะรอรอว่าสิถ่ายหน้าผู้บ่าวให้เบิ่งอยู่กับบ่กล้าถ่าย มาแล้วจ้ะพาน้องปูมาถึงบ้านแล้วจ้ะ ไก่ก็สิเอามาล้างก่อนพี่น้อง ขึ้นจากทะเลใหม่ๆจ้ะปูขนมปังจ้ะทุกคน ไก่ก็สิมาล้าง ล้างแล้วไก่ก็สิ ต้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจะเอามือจับบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าหนีบถ้าหนีบมือนี่ เรียบร้อย ไก่บ่เทเพราะว่ามัน ไอ้ กล้ามมันสิหักพี่น้องแต่นี่เขาก็หนีบกัน กล้ามขาดกล้ามหยังอยู่ นั่นน่ะนี่ก็หนีบกันขาขาดอยู่ อุ้ย บ่รู้ว่าไข่มีไข่บ่แต่ถ้ายามเขาไข่พี่น้องเอ้ยกินแต่ไข่ก็อิ่มแล้ว ไข่เต็มท้อง เบิ่งนี่ก็หนีบกันขา กล้ามหลุดอยู่ <laughs> ล้างแล้วก็สิต้ม ต้มใส่เกลือ พี่น้องมันจังนัวๆเค็มๆอ่า โตประมาณเนี่ยพี่น้องใส่ใส่ซ้ำกันซ้ำกัน ไปซื้อบางเจ้าบางเจ้าก็โตบักใหญ่โตแล้วเป็นกิโลบางโตก็นั่นแล้วแต่เขาสิเลือกเอา นี่ไก่ไอ้นี่คือเลือกมาใส่ซ้ำกันเลยจ้ะ ต้มแค่สิบนาทีนึงเด้อพี่น้อง มึง ปู ตัวใหญ่ปะ ตัวเท่านี้ต้มแค่สิบนาที โอ้ยหนีบกันก้างเด็ก นี่ กินอะไรต้องกินให้สะใจ <laughs> กินคนเดียวได้เนี่ย แต่จะนั่งกินไปน้ำแก้มไปน้ำแอร์ เมืองโทรทัศน์ไปน้ำตัวพี่น้อง เมืองโอ้ย แต่สะอ่อนป่ะจ๊ะ เมืองสดๆได้จ้ะทุกคนสดๆทุกตัวเลยเอาขึ้นจากทะเลใหม่ๆยี่สิบตัว ยี่สิบตัวไก่สั่งมา แต่ว่าไก่สิบ่ต้มให้เมืองเด้อจ้ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าทารุณสัตว์ <laughs> เอ้ย นี่จ้ะมึงปูขนมปัง มาเด้อผู้ใดอยากกินปูขนมปัง ดินแนวเงาอยู่ นี่แหละปูขนมปัง ตัวจริงเสียงจริง อ้าวหนีบนั่นเห็นบ่หนีบหนีบโอ้ยหนีบอันนี้แล้วพี่น้องเมืองผุนถ้าหนีบมือนี่ เรียบร้อยเลย คุณนะมึงกามแล้ว ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องแกะง่ายตัวใหญ่หลายกะแกะยาก แล้วก็จะเปิดน้ำใส่แล้ว ให้อาบน้ำให้ปู เราจะล้าง ถึงเขาสิขึ้นมาจากน้ำเขาก็ต้องมาล้างคือเก่าเนาะจ้ะ <laughs> เขาขึ้นมาจากน้ำทะเล แล้วก็สิล้างก่อนทำการล้างแล้วก็สิต้มมาเมืองตอนต้มเสร็จนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าไก่สิบ่ต้มให้เมืองเดี๋ยวก็สิว่าทารุณสัตว์เนาะ ถ้ามันเป็นอาหารการกินเฮาเนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่เฮ็ดหรือเฮาก็บ่ได้กินคือว่านั่นล่ะ ต้มเสร็จแล้วจ้าปู ปูขนมปังพี่น้องต้มเสร็จแล้ว ยี่สิบตัว มาแซ่บๆน้ำกันจ้า กินอะไรต้องกินให้สะใจ <laughs> บ่ทันเดี๋ยว จานจานน้อยโพด บ่ได้เอาจานใหญ่ในตู้ออกมาพี่น้องขี้คร้านไปรื้อ มึง ปูไก่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง วางไว้นี่ล่ะ พุ่นนะ เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆจ้ะร้อนๆเลยฮ้อนโอ้ยฮ้อนเว้าแล้วก็ฮ้อน <laughs> ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ไปจัดเรียงใส่จานกินผู้เดียวได้เนี่ยจ้ะ ลูกกับสามีบ่ได้กินนำเด้ เขาบ่มัก อันนี้ก็เสียไว้นี่ น่ะ <laughs> เอาเทือนกันไว้นี่แหละ กลับหัวกลับหาง นั่น บ้าพี่น้อง น้ำจิ้มก็เสร็จแล้ว โอ้ยกลับอีกไหมกันต้องกลับทั้งนี้จังสิถือ มามาจ้ะปูขนมปัง พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาจ้ามาแซ่บๆเนาะกันก็บ่ได้กินให้เมืองดอกพี่น้องเพราะว่าไก่อั่น มันใส่เวลาโดนเนาะนั่งแทะปูไหมน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วซีฟู้ด นี่ก็จะเป็นปูขนมปังยี่สิบตัว กินอะไรก็กินให้สะใจ มาแซ่บๆน้ำกันจ้า ก็สิถ้าแล้วไปกินได้เลยพี่น้องเพิ่งจัดใส่จาน มึงกาม ซิมกามก่อนเอ้า หลุด อืม จิ้มน้ำจิ้ม อืม แล้วจังเฉดทุบ นี่ซิมกามหน่อยอันนี้เป็นกามล้นเลยจ้ะกามล้นจากตัวปู ปล่อยมันเย็นจักหน่อยกัน อืมเอาหลุด <laughs> จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อืม เพื่อ